ไร่ชานะครับพัสพัสสะ ก็จะมี ส่วนหนึ่งของ ไร่ชาที่มีคาเฟ่นะครับ เป็น พัสสะ คาเฟ่นะครับ ในไร่ชานะครับพัสสะ คาเฟ่นะครับ เข้าไปข้างใน ครับ ในบริเวณชานะครับ คาเฟ่นะครับ เป็น มีทั้ง เครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับภายใน นะครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ครับ บริเวณนะครับ ใน คาเฟ่นะครับ พวกเครื่องดื่มครับกาแฟ นะครับ อยู่ครับ ก็เป็นพวกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะครับ มากมายเลยนะครับผม ก็ มีบริการนะครับ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อฉัน
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชาตรงผลิตภัณฑ์ของไร่เรานะคะลูกค้า
อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นชาที่ผลิตที่นี่เลยนะเนาะ
เอ่อจะผลิตจาก partner ค่ะ เพราะว่าต้นชาตรงนี้ยังเติบโตไม่เต็มที่ค่ะลูกค้า
อ๋อครับครับครับผม
ก็จะบำรุงทุกส่วนของร่างกายนะคะจำนวนหกชนิดค่ะลูกค้า
ครับผม
ที่ขายดีก็จะเป็นของตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะให้ลูกค้าได้ test กลิ่นนะคะ แล้วก็ซื้อกลับบ้านค่ะ มีแบบขวดขายด้วยนะคะตอนนี้
อ๋อครับ
นี่ไงขนมปัง
อ่าครับตรงไร่ชาผัสสะนะครับ ก็จะมีสกายวอล์กนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณสกายวอล์กนะตรงนี้ ครับ ก็ยาวไปถึงนะครับอ้อมไปถึงตรง ปลายปลายตรงไร่ชานะครับ อ่าครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอ่ากระ กระบุงนะครับสำหรับ เก็บพวกชานะครับเก็บใบชาของของ สวยงามเลยครับนะ <laughs> อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ของไร่ชานะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของไร่ชาของไร่ชาผัสสะ นะครับ ส่วนหนึ่งที่ตรง หน้าคาเฟ่นะครับ ซึ่งคาเฟ่ก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ นี่คือคาเฟ่นะครับ